จะไม่ค่อยชัดนะวิดีโอทุกท่าน <laughs> มันไม่มีแสง ท่านแม่บี้ก็กำลังเริ่มออกละเห็นตัวหนึ่งแล้ววันนี้ ของใหม่ที่สุกเข้าจอวันที่สี่นะครับผม พรุ่งนี้น่าจะออกเยอะขึ้นนะครับทุกท่าน <laughs> มันไม่มีแสงมันครึ้มทุกท่านก็เลยมืดนะวิดีโอนะนี่ครับผม กำลังออกแล้วแม่บี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะ ขยายกระด้งออกนะครับเพราะเขาหนามากนะครับผมทุกท่าน เวลาบี้ออกแล้วมันจะ ทับกันนะครับผม เดี๋ยวจะแบ่งออกห่างๆนะนะครับทุกท่าน ก็จะเต็มทั้งหมด สองสาม เขียงมอนนะครับผม เพราะว่ารังไหมหลายโลนะครับเห็นนี่ ไอ้รังไหมที่เห็นนี่มันเป็นไหมสองชุดทุกท่านนะครับผมรวมๆก็เยอะนะครับ ประมาณสี่สิบห้ากิโลนะครับผมพอดีว่าเรารีบใส่ถาดไว้วันนั้นถาดเรามี มีไม่มากนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ขยายใส่กระด้งนะครับทุกท่านเนาะอุณหภูมิบริเวณด้านนอกนี่อากาศจะถ่ายเทดีอยู่ที่ประมาณแค่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศานะครับทุกท่าน แต่ว่าในห้องที่สำหรับเพาะพันธุ์นี่เขาจะอุณหภูมิอุ่นนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ไอ้ สามสิบถึงสามสิบสอง องศานะครับทุกท่านเนาะเขาก็จะฟักช่วยในการให้ผีเสื้อไหมนี่ออกเป็นบี้เร็วแล้วก็ออกจากรังได้เร็วขึ้นนะครับผม นะเขาจะอบอุ่นนะครับผมพอไหมที่เขาเป็นรังไหมที่บี้ตัวบี้ให้ตัวดักแด้แก่แล้วเนี่ยเขาจะชอบอากาศอุ่นนะครับทุกท่านนะครับผม เพราะเขาก็จะเป็นการวอร์มในตัวเพื่อที่จะออกจากรังนะครับผม มันไม่ชัดเพื่อนนะ <laughs> พอดีไอ้น้องเห็นนะครับผมว่าโอ้ยมีบี้ออกแล้วนะ ก็เลยโอโอเค เพราะว่ามันก็กำลังจะครบแล้วนะครับผมพรุ่งนี้ก็น่าจะออกเยอะนะครับผม เดี๋ยวเราจะแบ่งออกก่อนเพราะว่าหนามากทุกท่าน <laughs> อันนี้แบ่งออกได้ที่จริงถ้าสองคาถาดนี้แบ่งออกได้ประมาณสักหกถาดได้นะครับผมเพราะหนามาก <laughs> นะครับผมเดี๋ยวแค่นี้นะครับ